เราออกจากอำเภอเชียงดาวแล้วนะครับ ตั้งแต่ตั้งหน้าจะไปเชียงรายโอ้มีไปชัยปราการแม่สายพร้าว ผมตั้งใจจะไปวัดร่องขุ่น จากนี้ไปวัดร่องขุ่นใช้เวลาอีกสามชั่วโมงตอนนี้เวลาก็ เที่ยงสี่สิบห้า สามชั่วโมง เราน่าจะไปถึงพอดีหิวข้าวกินข้าวแล้วก็เดิน ครับแล้วเราก็มาแวะที่ แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับก่อนเราจะเข้าไปเชียงรายที่ก๋วยเตี๋ยวรสทิพย์ชัยปราการนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เขาสายเขาเขาสายโฟกันครับผม เตี๋ยว มีซุปกระดูกนะครับ ข้าวเที่ยงวันนี้เรากินตอนเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า ทีนี้เราออกจากอำเภอชัยปราการครับมุ่งหน้าไปทางอำเภอฝาง เพื่อจะไปที่เชียงราย หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวที่ชัยปราการเสร็จไปต่อครับ นี้เราเข้าถึงใกล้ถึงเชียงรายแล้วนะครับ เราจะแวะวัดร่องขุ่นวันนี้สี่โมง มีเวลาทันได้แวะอยู่นะครับ ลานจอดรถวัดร่องขุ่น ใช่ไหมนี่
อืม
ฮะ นี่ไง ในสุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือวัดร่องขุ่น เดินเข้าไปดู ไม่รู้ว่าจอดรถด้านไหนนะ ด้านหน้าด้านใน
ฮะ ที่จอดรถคนพิการถ้าเราไม่ได้พิการเราจอดได้ปะ
คุณดูนี่ที่เขี่ยบุหรี่เขา โอ้เขาหัวกะโหลกทำเป็นรูปหัวกะโหลก เนี่ยเดินเข้าไปข้างใน เรียก ผู้ชายใช้ใกล้ตา ขอสุนทรสุนทรสุนทร
เฮ้ยสวยมากเลยอะ
ดูนี่ ศาลาเล็กๆนี่ก็ทำหินเทียมนะครับ ทำน้ำตก ทำถ้ำ ก็อ่านไล่เป็นโซนด้วยกันอ่าน เดินไปเป็นโซนนี่ไล่เป็นอย่างนี้ ไม่งั้นมันเดินมั่ว ปิดหูปิดตาปิดปาก <coughs> ศาสนาธรรมนะครับปิดหูปิดตาปิดปาก ไฟโคม ปิดกระดิ่ง นั่งรถ โอ้คนพิการแบบเลยเนี่ย ดูดิ วัดร่องขุ่นนะครับ เป็นวัดที่อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ท่านได้สร้างไว้ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีการตกแต่ง ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ วัดนี้นะครับ โดดเด่นไปด้วยศิลปะนะครับ ลายกนกที่อ่อนช้อยแล้วครับ แล้วแปลกตาไม่เหมือนวัดอื่นนะครับ นั่นเป็นเอกลักษณ์ของ วัดร่องขุ่นโดยเฉพาะ แล้วก็สีที่ใช้ในการสร้างอุโบสถหรือสถานที่ต่างๆ จะเป็นสีขาวเป็นหลักนะครับ เป็นความสะอาดความสว่างความบริสุทธิ์นะครับ ประดับด้วยกระจกนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือน พระลังปัญญาของพระพุทธเจ้าที่เจิดจรัสส่องแสงไปทั่วทุกสารทิศนะครับ สะพานตรงนี้เปรียบเสมือนสะพานบุญนะครับ ตรงมือคนเยอะๆที่ยื่นขึ้นมาก็เหมือนเปรียบเหมือนนรกนะครับ แล้วเราจะเดินทางข้ามสะพานบุญเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็คือต้องผ่านกิเลส ผ่านนรกภูมิผ่านละทิ้งซึ่งกิเลสนะครับ ถึงจะเดินทางข้ามสะพานนี้ ถึงจะเข้าไปถึงโบสถ์โบสถ์เปรียบหมายถึงบ้านของพระพุทธเจ้า ภายในโบสถ์วัดร่องขุ่นนะครับ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์เขาต้องการอยากจะให้คนเข้าไปเห็นด้วยตานะครับ ไปเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่อาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนเขียนเป็นภาพ พระอยู่ข้างในนะครับ พระพุทธเจ้าอยู่ข้างในสวยมากครับ บริเวณตรงนี้นะครับเป็นบ่อน้ำอธิษฐานจิตนะครับของวัด ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะมายืนอยู่รอบๆตรงรอบๆบ่อน้ำเขาจะเขียนปี ปีนักษัตรนะครับเราก็ยืนบริเวณนั้นแล้วก็ตามปีเกิดนะครับแล้วก็โยนเหรียญเพื่ออธิษฐาน ให้เหรียญลงไปด้านล่างก็จะมีเป็นบาทนะครับรับรับเหรียญอยู่ ดูนี่คืออาคารห้องน้ำนะครับ ดูเอาขนาดห้องน้ำนะนี่ดูผมพาเข้าไปดูข้างใน ห้องน้ำ ผู้ชายครับ อือหือ นี่คือห้องน้ำนะ ภายในอาคารนี้นะครับเป็นเหมือนบริเวณ จำหน่ายของฝากของที่ระลึกนะครับ ข้างในก็จะมีรูปภาพ ศิลปะต่างๆที่อาจารย์เฉลิมชัยเขียนไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็จะเป็นภาพพิมพ์นะครับ สามารถ ซื้อหาที่นี่ได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะครับอยู่ข้างใน อาคารนี้นะครับสร้างเป็นอยู่กลางเกาะนะครับ เรียกว่าหอพระพิฆเนศนะครับ ข้างในจะมีงานศิลปะเกี่ยวกับพระพิฆเนศมีเหรียญมี รูปปั้นมีอะไรเกี่ยวกับพระพิฆเนศนะครับ สวยครับ แต่ข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพเหมือนกันนะครับ มีจะมีจุดที่ห้ามอยู่ข้างในอยู่ แต่บริเวณรอบๆอาคารเนี่ยก็ก็โอ้เข้าไปถ่ายเนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ สวยมากครับ นี่คือส่วนของวิหารพระพิฆเนศครับข้างในมีเหรียญพระพิฆเนศ ป่าเกี่ยวพระพิฆเนศ นี่คือสระน้ำโอ้ลมพัดดี เย็นนะแดดอย่างนี้เหมือนจะร้อนไม่ร้อนนะครับ ลมพัดเย็นสบายเลย ทางเข้ามาดูถ้ำนี้หน่อยไหม โน่นทางเข้าทางโน้นแล้ว โอ้มีมนุษย์ต่างดาววอสองอยู่ปาง
ไหน
โน่น
โอ้เขาจะใส่วะ
<laughs> ใช่ทางเข้าทางนี้ไหมเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่เลยดิ
มันก็เข้ามาตั้งแต่ทางนู้นไม่ใช่บอก
ใช่ใช่ใช่เอาสักหน่อย
ไหนมันเข้าตรงไหนอ่ะ
น่าจะเข้าทางหน้าด้านโน้นน่ะไป เดี๋ยวเราไปเข้าทางโน้น
เข้า
โทษครับ มันต้องมาดูหอละ หอระฆังหอละที่แขวนระฆังเขาโอ้โหวิจิตรครับ ลายกระหนกลายอะไรเขาเรียกสุดๆ ตรงนี้คือถ้ำศิลป์นะครับ เราเข้าไปชมข้างในนะครับ โอ้
ถ่ายรูปได้ครับ
ครับ เหมือนเราอยู่ใต้น้ำนะ <coughs> โอ้
จำลองหมดเลย
อาจารย์ยังชอบแปลให้ไม่ได้ ทำยังไงให้มัน
เอาสัตว์อะยักษ์เร็วที่สุด
ทำยังไงให้มันใจ ตอนที่เรียกว่า ผู้การพนักงานพนักงาน
แล้วเราก็ขับรถออกจากวัดร่องขุ่นนะครับ มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงราย พอดีผมเริ่มหิวละก็เลยมาหาซื้อ อะไรกินครับ พอดีมาเจอร้านข้าวแกงครับ ร้านข้าวแกงเพชรบุรี ตัดสินใจซื้อกับข้าวร้านนี้ไปกินนะครับ เออแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่านะครับ เราก็ตัดสินใจกันว่าเราจะหาที่พักในเชียงรายนะครับ พอดีก็มีเพื่อนรุ่นน้องนะครับที่เป็นเซลล์ก็โทรมาแนะนำโรงแรมที่พักให้บอกเนี่ยโรงแรมเซลล์ก็ นอนได้ครับ นี่คืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนะครับ โอ้สวยด้วยล่ะ
สวย
สวยไหม
สวย อืม
นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามา ไหว้อนุสาวรีย์สักหน่อย นี่นะครับ สำหรับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตจบลงตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นทริปเดินทางไปเที่ยวภาคเหนือนะครับ นี่คือคืนที่สี่ของทริปนี้นะครับ เรานอนที่ ในตัวเมืองเชียงรายนะครับ วันนี้ไม่ได้แคมปิ้งเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยมาแคมปิ้งมา สองสาม วันแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ขอนอนพักโรงแรม ธรรมดานะครับ พรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรต่ออย่าลืมติดตามนะครับ ไปหาเลาะทริปเที่ยวไหว้พระเหนือยังมีต่ออีกครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามรับชมมาถึงท้ายคลิปเลย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ